มามาลูกมาเออ อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แน่เห็นตัวแล้วพี่น้อง
อึ๊บเอ้ย
โอ้ย มารุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น รุ่นรุ่น
โอ้ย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 
มา
โอ้ย
รุ่น
โอ้น้ำไหล ก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ มาพบพ่อกับช่องสาวนางพาลุยแล้วจ้าพี่น้องบ่พอกันโดนละเนาะ มื้อนี้ลงมูลนะจ้า มาล่องเบิงจ้าเอาบิดมาล่องเบิงน้ำมูลก็หลายยังหลายอยู่พี่น้องยังไหลแห้งอยู่ อันสิสิดได้บ่บิดนี่ล่องเบิงจ้า ไปรุ่นไปชมน้ำกันจ้าสาวนางสิได้ปลาบ่พี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่เนาะ ผสมเนียเรียบร้อยแล้ว เนียห้ำ ผสมกับขนมปัง
บ่ได้ตกโดนแล้วที่เป็นจังไดดอก <laughs> บ่ได้ออกหมายโดนแล้ว แต่หน้าฝนมานี่
มาลุ่นเบิ่งสิหมานบ่ น้ำก็ไหลแห้งอยู่
ไหลแห้งอยู่
ฝนก็กำลังเศร้าตก พายุเข้า2 มื้อ 3 มื้อมื้อนี้คือสิไปละล่ะแดดออกแล้ว อากาศดีแล้วมื้อนี้
อยู่ลงเขมรแล้ว เขาว่า
<laughs>
อุ้ย
ไปทางกัมพูชาแล้วพายุ
คือหมานเด้เกาะแล้วเขา
<laughs>
น้ำมันผัดยันไปแห้ง เดี๋ยวสิได้มัด ปลายไม้นั่นมาไว้ดิหาแนวมามัด งาน
ปั่นก่อนประมาณนี้
ประมาณนี้ละ น้ำมันแห้งกันปั่นใหญ่มันสิไปน้ำน้ำ
เนี่ยก็ถือกินคือเหล่าโท่นี่
<laughs>
ปลาสิบ่เมาบ่
หรือเมาเราจังไม่กินหลาย
<laughs>
โอ้ย
นั่น เฮ็ดได้บ่นี่ต้องตัดเอางานี่ออกนี่
บ่ได้ดอก เอาไม้ก่อน ต้องไปยืนซื้อนั่น
มันนั่น
เบ็ดกันยาวโหด
ค่าอัน งาอยู่ค่า ฟาดเบ็ดไปบ่ได้ บัดนี้เรียบร้อยแล้วก็ เบิ่ง <laughs> ท่า <laughs>
เออเอา มึงหันตีถือก้าไหม
อ้าวไปลงไปแล้วหมานหมานเด้อมากินยาเด้อปลาบัดนี้ ขั้นแรกลงไปเรียบร้อยแล้วเบิ่งสิแม่นบ่
น้ำบนตุน มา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 
บุญเบิ่งพี่น้องปลาติดเบ็ดบ่
โอ้ย ไปยังล่ะ
ฮะ
ว่าได้กินนี่ โอ้ย
ยังล่ะ โอ้
<laughs>
โอ้ ปลากระแยง
มาก่อเอาเบ็ดอ่ะ
ตัวแรกแหกหมานของเฮาพี่น้องเอาตัวแรกตัวแรก
เอา เออมาก่อก็เอา
ห วานหมานปลากระแยงใหญ่อยู่ซ้ำนี่
<laughs> มาก่อเบ็ด
ถือว่าใหญ่แล้วนี่ ตัวแรกแหกหมาน
โอ้ย
มารุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น รุ่นรุ่น
โอ้ย
มาตัวที่สองปลาเก่งใหญ่จ้า โอ้
คืออยู่คืออยู่
ปลาเก่งมูนพี่น้องสดๆเลยดูนะ เอ้ยหมาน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  รุดตัวหนึ่งว่างหัน ดึงเบ็ดไปของแล้วก็รุด
เขาเฮ็ดจังได๋เขาสิแค่อันนี้ได้
หมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง
จังได๋เขาสิมีแนวผูกแนวเสร็จ
ลงเงียบ่ท่านโดนเด้จ้ะติดเลย แสดงว่าปลาเขาอยู่มื้อนี้ ลุ้นน้ำกันจ้าหมานบ่ซ้ำใด ปลาเฮา ขั้นนั้นบ่ท่านได้เอาเงียลงอยู่
เดี๋ยวเอาเงียลงก่อน
เอาขั้นนั้นลงก่อน
โอ้ย หาลอกดีดครับขึ้น
สถานที่มันบ่ค่อยเหมาะไปเอาปลาก่อนบ่เอาปลาก่อนบ่เอาปลาก่อนเอามันติดแล้วขั้นนี่
ปลาก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเงียลง
<laughs>
<laughs>
หาลอกก็ได้ติดปั๊บมันนี่
อันสถานที่ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดบ่
ตีแห้งๆขาดด้วยเนี่ย
นั่นแหละ ค่อยเฮ็ดเอา ต้นไม้มันหลาย
มาแล้วอุ้ย ปลาไข่แย่ง
ปลากระแยงอีกแล้วบ่มาปลาอะไรก็ดีหมดอุ้ยอุ้ยปลากระแยงมูนงามเนาะ
นี่ ปลาไข่แย่งใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่ น่ะ
<laughs> เบ็ดมาตั้งแต่ลงเลยข้างแซวอยู่
ถือดีๆมั้ง
ตัวนี้เข้าปากอยู่
งามงามงามถือว่าใหญ่เด้นี่สำหรับปลากระแยงนี่
ใหญ่ๆปลาไข่แย่ง
ปลากระแยงมูนพี่น้องโอ้ยหมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้เฮาหมานแล้วหมานแล้ว
เบิ่งเบ็ดเลยอยู่ในน้ำแค่ขั้นเดียว
ปลาเก่ง ปลาเก่งปลากระแยง
อ่ะ
เอา
เอากล้วยมาเนี่ยว่าผสมเหยื่อด้วยนะ
มีหอดกล้วย
ว่าผสมเหยื่อ
ผสมกล้วยใส่น้ำ
เนี่ย
ปลาสมพ่อปลามากินดี มีหอดกล้วยพี่น้องของหวานก็มี
ปลา ปลาตัวใดมันเถ่าๆมันดีมากของหวาน
ผสมใส่กับเงียน่ะ ปั่นเงียน้ำบ่ทันเลย ปลากินดี
ว่ามันจะได้ไปเอาเหยื่ออีก
เอ้ยปั่นไปก่อนให้มันหมดก่อน
แต่ว่าเอามาบ่หลายเด้
อันนี้
บ่มั่นใจ
เบ็ดอยู่ในน้ำสองขั้น
ว่าสิมีหมู ดีบ่ ดีแล้ว
ตีแล้วตีแล้วนี่ขั้นนี่เอาแล้วเอาแล้วเร็วเร็วเร็วดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ย
<laughs> ดึงแล้วดึงแล้ว
คนหนึ่งกำลังผสมเหยื่ออยู่
ตอดกินอยู่แต่โดนหรอแม่
บ่อยู่ติ
ฮะ
คือบ่เบา
อย่าบอกว่าบ่อยู่นะ ติดอยู่แต่โดนหรอ
โอ้บ่อยู่อีหลี
หวี อิหยังวะ
นั่นน่ะ
โอ้ยอย่า
นี่แต่ตัวเฮาเว้ย หนักอยู่หนักอยู่
<laughs> หนักอยู่สั่นเป็นตาตัวใหญ่แท้พี่น้องมาลุ้นน้ำกันจ้า
โอ้ยปลากระแยง
ปลากระแยงอีกแล้ว <laughs> แย่งกะเอามา
นั่นน่ะ
เอ้ย <laughs> มาอีกแล้วปลากระแยง
<laughs> ปลากระแยง ปลากระแยงมุ่นกับตัวใหญ่เด้
แมน สี่ตัวแล้ว
ยึกยักยึกยักจะโดนละ
มันดิ้นอยู่แต่โดนเหรอ นี่หยังบ่
ตึงอยู่เด้ ตึงอยู่ ถืออยู่โอ้ปลาเก้ง
ดิ้นอยู่แต่โดนเหรอแม่
เออ
เก่งน้อยบ่
นั่น
โอ้ <laughs> จำพ่อมันดิ้นบ่แห้ง
เออดินไม่แห้ง
<laughs>
ดินอยู่แต่โดนเหรอ ติดแท้ป่ะนี่ ที่เอาขึ้นได้บ่
ติดแท้แน่นอนบ่
ติดอยู่แต่ที่เอาขึ้นได้บ่โอ้ปลาเก่งใหญ่
รุ่นจ้ารุ่นรุ่น
โอ้ โอ้ย
รุ่น <laughs> ยานมันหลุดสันเด้พี่น้อง
เกาะใจเกาะขวาโอ้ย
มันเอาขึ้นมาสูงสันแล้วฟัง
ฟังมันสั้น
ยานมันหลุดเอ้ยปลาเก่งไง
ตัวนี้อ้วนกว่าหมู่
ปลาเก่งมูนจ้า
ไก่
นั่นหมานเราเด้อบัดนี้พี่น้อง6 ตัวแล้วปลาเก่ง3ปลากระแยง3เริ่มหมานแล้ว
ตัวใหญ่ป่ะ
แม่นบ่
ตัวใหญ่ล่ะเอาขึ้นได้บ่น้อย เอาเบ็ดของกันบ่แม่น ปลา ตัวใหญ่
มาลูกมา อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แนมเห็นตัวแล้วพี่น้อง
อึ๊บเอ้ย
เฮ้ยหายใจว่าทั่วท้อง
ใจเกือบขาด
หายใจว่าทั่วท้องคันบ่ได้ขึ้นมาเทิงโคกหายใจว่าทั่วท้องเลยปลาเก่งใหญ่อู้ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ที่สุดของมื้อนี้ ปลาเก่งมูนจ้ะพี่น้อง
มา แล้ว
มาลุ้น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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาได้บ่ สั้นแท้ โอ้ยบ่ตัวใหญ่ดอก มันมาขวาง มาแบบขวาง
ตัวตัวจัน
ตัว
นั่นนั่นนั่นอย่าไปของกัน
<laughs>
<laughs> กะแยงมาอีกแล้ว <laughs>
มาแบบนี้มาเป็นตัวใหญ่ โอ้ยมาเป็นปลาใหญ่
ใหญ่แล้วล่ะสำหรับเขานั่นนะ <laughs> แยงมาอีกแล้ว
โอ้ย
ตัวที่ห้า
เป็นปลาใหญ่เนาะเบิ่ง
<laughs> แยงมูล
โอ้ย
มากะแยงมูล
แยงทุ่ง
<laughs> แกงใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดเลยเด้อนี่
อันนี้มันมีอันนี้ข้างหลัง
ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง
ติดแล้ว โอ้ตัวใหญ่
ใหญ่อีกแล้ว
สองตัวเลย สองตัว
อุ้ย โอ้
นั่นสองตัว
โห ขอเก็บภาพสวยๆหน่อยจ้า นี่ ติดมาสองตัว
ตัวน้อยแดงนี่มันกินตะโดดเลย
มาเป็นคู่
ตัวแดงๆเนี่ยกินตะโดดแล้ว
ตัวใหญ่กับตัวหน่อยมาสองตัวเอาตกตุบ
เอ้าหลุดลงถ่าย
ติดแต่ขั้นเก่าๆแต่
ยังว่า
เนาะ
เอามาขั้นเดียวกับใคร
แมนเอาหลังเอาแต่ขั้นนี้มาเด้อ ติดแต่ขั้นเดียวแหม
แต่ขั้นเก่าๆนี่
ขั้นบ่ติดกับบ่ติดจักเทีย ขั้นยาวๆทั้งนั้นบ่ได้ปลาจักเทียน่ะ ได้อยู่ตัวแรกนั่นรุด ขั้นยาวน่ะ
ปลาหางแดง
มา
<laughs> ตะเพียนหางแดง
ขั้นไหน
นี่อันใหญ่
เอากำลังเบาอยู่ว่าบ่ติดจักเทีย
ติดแล้ว
กำลังว่าเบ็ดเพิ่นบ่ติดจักเทียขั้นยาวว่ะติดแล้วบัดนี้ เอา ว่าบ่จมไห้ก็เลยสิบ่ติด
บ่กินก็คักนี่
เนาะ โอ้เป็นแต่จมอยู่ตัวละ ใส่ละปลา
ว่าสิได้มันบ่ทันขึ้นมา
ใส่ละปลาบุนั่น สองตัวบ่
เดียว
โอ้แนมเห็นตาลายแล้วเป็นสองตัว
นั่น
มาอีกแล้ว ปลาเก่ง
ตัว
สิเริ่มเก็บเบ็ดเมียบ้านแล้วจ้าพี่น้อง เลยเวลาปลากินเบ็ดแล้วจ้าเที่ยงแล้ว มาเบิ่งผลงานจ้า นี่พี่น้องหมานคักอยู่จ้า กำลังมาหามือแรกจ้า ปลาเก่งไงมีตัวงามๆสดๆเลยจ้า ปลาขะแยงก็ได้4-5 ตัวจ้าพี่น้อง ถือว่าได้ประมาณคักอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางก็ขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า